ครับ มีคำถามเข้ามาในเพจหรือ inbox ของเราอย่างมากมายนะครับ ว่าเอ๊ะ มะพร้าวหนึ่งไร่ ในพื้นที่หนึ่งไร่ปลูกได้กี่ต้นนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาตอบคำถามนี้นะครับ ถ้า ถ้าเรามีพื้นที่เป็นอ่าหนึ่งไร่นะครับ หรือสี่ร้อยตารางวานะครับ ถ้าเราปลูกในระยะที่ประมาณหกเมตรห้าสิบคูณหกเมตรห้าสิบ ด้านเท่ากันทุกด้านนะครับ ก็จะเฉลี่ยปลูกได้ประมาณสักสี่สิบต้น สี่สิบเศษๆนิดๆต่อไร่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งการปลูกเนี่ยก็แล้วแต่ ข้อมูลหรือความต้องการของแต่ละ เกษตรกรแต่ละท่านนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้มีข้อบังคับว่าจะต้องปลูกหกเมตรห้าสิบ หกเมตร ห้าเมตรห้าสิบนะครับ มันอยู่ที่ ความ ต้องการของเกษตรกรแต่ละคน แต่ที่ผม นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังก็คือว่าผมเองก็เคยปลูกห้าเมตรห้าสิบ หกเมตร หกเมตรห้าสิบมาแล้ว ผมคิดว่า ถ้าพื้นที่ เราอยากได้ผลผลิตตอบแทนที่ดีผมก็ว่าหกเมตรห้าสิบก็ค่อนข้างจะให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ เพราะต้นเขาได้ทรงพุ่มที่รอบที่ดี ถึงเราจะปลูกได้น้อยต้นน้อยต้นนิดนึง แต่ว่าผลผลิตต่อต้นค่อนข้างจะดี แต่ถ้าเราอยากได้ต้นมาก เราก็มีอาจจะปลูกได้ถึงไร่หนึ่งถึงสี่สิบห้าต้น แต่ว่า ผลผลิตต่อต้นก็อาจจะได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นัก อันนี้ก็แล้วแต่ ข้อมูล อของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นข้อบังคับกันนะครับ ก็ อยากเป็นข้อมูลที่เล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ สำหรับการปลูกมะพร้าว หนึ่งไร่ของผมปลูก หกจุดห้า เมตร ได้ประมาณ สี่สิบ ต้นนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ นำมาเรียนให้ แฟนเพจติดที่ติดตามเราได้รับเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณมากครับ ไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องทางต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นเพจ เป็น YouTube หรือเป็นช่องทาง TikTok นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำงาน นำข้อมูลต่างๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนเกษตรกรทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ